นี่ตัวที่สอง โอ้บ่สู้ตัวนี้เลย สี่ ห้าตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ หก ให้ปลาคอเติมเนาะ ทักทายสบายดีทุกคน พบพอกับอียามเช้าๆทุกคนในมื้อนี้ก็ มาหาแป้งเบ็ดทุกคน เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่นะทุกคนแกว่งปลาสูตรมันนี่นะ นะเหยื่อมัน มาด้วยเหยื่อปลาสูตรทุกคนมากับเบาอิ่มเพิ่นสองคน นี่เบาอิ่มเพิ่นกำลัง เก็บเหยื่อว่าสิลงไป เบิ่งหมายทุกคนเอ้ยว่าสิเป็นแต่ได้หรือบ่นะ ไปไปติดตามรับชมเบิ่งทุกคน โอ้มาฮอดหมายแล้วทุกคนนี่ ทางพูนแล้วเฮาสิไปมันนี้นะพายหนองนั้นละ บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่ทุกคนแล้วก็ นี่หนองนี้ได้ สองหนองนี้ทุกคน โอ้บรรยากาศยามเช้าๆทุกคนนะฮะนะ หนอง หมายทับอิฐเฮานี่ทุกคนนะ ต่อไปก็สิลงไปพายเตอร์พุ่นเล่น เบาอิ่มเพิ่นกำลัง ทดสอบเบิ่ง สอบอยู่บ่เฮ้ย ฮะ บ่สอบเลย ไปเริ่มเป็นห้อง อยู่ห้องต่อไม้ให้ได้เฮ้ย ต่อแต่ทุกคน เอาลูกทุกคน โอ้ยนี่นี่นี่ เอ็มทำอิฐทุกคนเลย โอ้โตปลาสูด โย่ โอ้มันดึงสายไว้ขนาดเดียวตัวใหญ่ทุกคน นี่มึงสืบเยอะไปเลย โอ้แต้มทำอิฐนี่ จัดไปทุกคนแต้มทำอิฐหมานจะได้หมดนี่ก็ เรียบร้อย พอได้กินเมื่อเช้าแล้วทุกคน มันก็มาตอนนี้ก็ มาสายทุกคนนะ แต่ก็เคยมาแต่ซ้ำคำกับบอกก็ได้ไปเลย ลงมาเมื่อเช้าบ้าง สีเลาะลงไปทางเตอลงเบิ่งทุกคน ล่มแห้งแกล้งเบ็ดกับปู้มันปิวไปตลอด ไปแกล้งไปทางนึงไปทางนึง โอ้ทุกคน มาเข้ากันได้มาเข้าเข้า โอ้ลากสายลากสายลากสายนี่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  มึงนี่ทุกคน โอ้อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นี่ตัวที่สอง บ่สู้ทุกคนตัวนี้นะ ลากสายไปตามน้ำเลยนี่ โอ้ มาอยู่ได้นี่ แต้มที่สองก็มาทุกคนวันนี้นะ เอ้ย มามาปลดไว้ก่อนทุกคน คือคือกันนี่เลย ห่างกันประมาณ น้อยเดียวนี่ สองเต็ม ไม่ได้เอาโค้งมาทุกคนนะมีหอนเสื้อเสื้อทองยางนี่ โอ้นี่ ทุกคน สองโต ปลาสูตร โบด อืม บ่ได้ใส่ใหญ่ทุกคนมื้อนี้นะพอกลางๆสอบเบิ้ง ติดต่อไปก็มันล่มได้ทุกคนนะ แกว่งไปไกลก็บ่ได้มันปิวเยอะนี่นะ ทุกคนบอกอิ่มเพิ่นเอาแล้วอยู่พูนนะ โอ้โห ใหญ่เต็มทุกคนเลยนะ ยังไงดูอิ่ม โอ้ทุกสูบอยู่ไกลทุกคนเลยนะอยู่คนละฟ้านอง ใหญ่เต็มเนาะ โอ้ เบาอิ่มเพิ่นจัดแล้วทุกคนอยู่ฟ้าพูน เดี๋ยวเฮาก็สิเอาลงไปแถวนี้ก่อน ลงไป
สบายมันปิ้งเสา
โอ้ยเสร็จทุกคนเสร็จเสร็จ
ง่ายเยอะตัวนี้
ชุบชุบชุบ
โอ้
โอ้บ่สู้ตัวนี้เลย ปอทุกคนบอกอิ่มเห็ดเลยนี่
โอ้ใหญ่ตัวนี้
อ๋อทุกเกาะใช่เรื่องคือบ่สู้เลย โอ้ใหญ่ทุกคนเนาะตัวใหญ่เลยจับมึงดูอิ่มหิ้วให้มึงดู
นี่
โอ้โธ่ได้สี่ห้ากรัมพอแล้วทุกคนเกือบโลพอได้นี่ได้เนาะ
นี่ตัว
ไม่ได้น้อยไปเลยได้ปอโธ่
นี่
เฮกโตแล้วก็สองสามเนาะ
อืม นี่
โอ้หมานแล้ว โอ้หมานแล้วเนาะอิม
อืมไม่เจอ
เอาถงมาไหมกลับพอได้อยู่ทุกคนเพราะมันบ่ล่มสิจักว่าได้กว่านี้อันนี้ล่มแห้งขนาดปู้แกว่งไปก็มีจักมาทางไฟแล้วให้ได้แต่เป็นเนื้อสปูนเนื้อปลาสูดนะทุกคนมันจมน้ำเอาอีกแล้วทุกคนเอาอีกแล้วโอ้เยอะโอ้บาทเฮ็ด
ตัวน้อยอะไรไหม
หึ
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ก็
สองวันเล่นเลย
ก็
แม่โชมีลูดนี่นะบทเก้าทุกคนนะนะถือหมูมันอ๋อบอกอิ่มเป็นหมานแล้วมันนี่โอ้บอกอิ่มเพิ่นจัดสองแต้มทุกคนบ่อนเก้านี่นะสองบัตรเล่นเลยโอ้หมูมันเนาะมันบละแวงได้เองเบ็ดน้อยทางเดิม
ไม่ดูนี่ดูนี่
โอ้ยนี่ละ
นี่ละ
โอ้
อืออือ
พูดพูด
จัดนี่
แล้วนะโอ้สามเต็มแล้ววันนี้นะหมดเดียวนี่มาได้ทุกบทเดียวดิวะ <laughs> จะโตเลย
สี่ตัว
อ๋อสี่โตแล้วคนผู้เดียวฮะทุกคนบนนี้ โอ้เรียบร้อย จัดแต้มที่สี่ทุกคน ตัวที่สามนะบ่ได้ถ่ายทุกคนได้ถ่ายบ่ทันแล้วก็ บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเลย สี่แต้มแล้วก็ เป่าอิมเพิ่นก็สี่ทุกคนเป็นแปดแล้วมื้อนี้นะ ตัวนี้แต่บ่ใหญ่ทุกคนนะ ตัวบ่ใหญ่ไปแล้ว อืมไซส์น้อยทุกคนตัวนี้นะ ไซส์บ่ใหญ่ไปเลยนะ นี่ สี่เต็มมื้อนี้ หาเบิ่งอีกจังเล็กจังน้อยจังสีเมอทุกคนนะ เบาอิมเพิ่นก็จัดสี่แต้มทุกคนแต่ของเพิ่นน่ะมีตัวใหญ่ด้วยนะฮะมันอยู่เทิง ตัวนี้อยู่ผู้ฮะนะ โอ้เบ็ดห้องทุกคนอ่ะนะ หูจักเขาแนวละเอาเลยเต็มโลก อ๋อตัว อันตรายเนี่ยนี่ อืมตัวมันห้องทุกคนอ่ะนะ สับหลุดอิ่มสับปะสับหลุด ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยโอ้ดึงไว้ อึ๊บ อ่า นี่ทุกคนใส่ โอ้สวยเลยตัวนี้นะ ใส่ใหญ่เลยทุกคน โอ้ สู้ดีเลยเติบตัวนี้นะดึงสายเอาเนาะ อ๋อทุกคนมึง <laughs> ใหญ่ทุกคนตัวนี้แต้มที่ห้าเฮาทุกคน มา โอ้แต้มที่ห้าทุกคนนะ เบาอิ่มเพิ่นเฮาก็จัดซี่ เฮาก็สิเมอเลยทุกคนในบัดนี้นะ อืม สู้เท่ามันเลย วันนี้กับซิมเมอร์ก็ทุกคนได้สวยเยอะเข้าเลย ท่านได้กินเอาข้าวเช้าตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงปลายเข้าแปดโมงแล้วทุกคน เบิกตะเวน เข้ากับซิมเมอร์ก็วันนี้นะ นี่มาเทาะเบิกป่าก็ดิ ป่ามาเทาะมึงดู นี่มาเทาะมึงพี่ ทุกคนเอาสิมาเทาะเบิ่งป่านี่ โอ้ได้อยู่โลกว่าๆทุกคนเกือบสองโลคนนี้ นะ นี่ก็ หนึ่งโตนี่ สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บตัวนี้ใหญ่กว่ามู หก เจ็ด แปด เก้าโตทุกคนเบิ่งนี่ เก้าโตทุกคนนะ ถือว่าหมานอยู่แต่เท่ามื้อนี้ก็ เขาจัดห้าทุกคนเอาอิ่มจัดสี่โต แต่ว่าไซส์บ่ใหญ่ๆไปเลยทุกคน แต่ก็พอได้ซ้ำนี้นะเอา มากก็สวยแล้วทุกคน หาแกว่งน้อยเดียวนะ แต่มันล่มได้ค่ะมันบ่ล่มน่าจะได้กว่านี้ ตัวนี้ใหญ่ขนาดทุกคนนะน่าจะได้ประมาณสี่ห้าขีด จัดไปเลยเกาแต้มทุกคนมื้อนี้นะ โอ้เบาอิ่มผลจัดมานขนาด แต่เก้าก็มากบ่ได้หลายไปเลยทุกคนนะมื้อนี้ก็ใส่สีได้หลายเด้ เอาสักคนก่อน เก็บใส่ถุงมือก่อนทุกคนวันนี้นะมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่แต่หน้าบ่ได้ เอาให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็เก็บไว้คือเก่า เงือเพิ่นมาน โอ้ทุกคน โอ้ถุงยางมันใหญ่เลย ได้อยู่เกือบเกือบสองโลละ กับแม่ตัวใหญ่กับกู้ทุกคนนะ นะขนาดถุงยางมันใหญ่นี่ มันมันทุกคนมานี้นะ ไปมาหาอยู่ให้กินอยู่เถงพุ่นละบัดนี้สวายแล้วเยอะเข้าแล้ว ทุกคน เอาอีกแล้ว ป่าสู้แล้วทุกคน แต่บอกว่าป่าพวกนี้สายตึงเลยนี่ นี่ โอ้ ว้าวบัดมาแล้วผัดเวนี่ก็ได้อีกทุกคน เยอะปลาสูดกับปลาคอก็กินคือกันทุกคนมึงไม่เห็นนะ ปอโธ่ สิบเต็มทุกคนเลย จัดไปสิบเต็มทุกคน ใส่กระเป๋าอิ่มนี่ ตัวที่สิบทุกคนเอามาแล้วผัด ว่ายังมือแล้วผัดมาเวแกว้งอยู่นี่ผัดยังได้อีก เออเออ ปลาคอก็กินเขาเยอะปลาสูดอันนี้ หมานแล้วทุกคนมันนี้ จัดปลาคออีกตัวหนึ่ง พอดีเป็นซิป ลอยเละเลยมัน ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเทงแล้ว ว่าสิเฮ็ดกินกินข้าวผัดเบาอิ่มเพิ่นบ่อยู่นำซ้ำทุกคนเพิ่นไม่เวะอยู่บ้านแหละเพิ่นอยังมือ เฮากะปั่นปลาทุกคนในบัดนี้นะ หันคอมเพิ่นได้หลายครับบ่ ได้ปลาคอเติมเนาะ โอ้
อยู่ที่สร้าง
ให้ปั่นกันปั่นเนี่ยเหรอ
ไปแล้วกัน
ปั่นบ่ ปั่นให้เบาอิ่มมือบ้านก่อนทุกคนเพิ่นยังมือบ้าน ใส่นี่ ใส่ตัวเรื่องฟ้าหนัง ผู้ละห้าโตน้อยเนาะ
อืม
สิเลยก็นี่ นะ น่าค่อยฟ้านี่ เอานี่ก็ได้ ผู้ละห้าโตทุกคนเลย นี่ของห้อง ทีนี้มาได้นำหลังมึง เอาปลาคอน้ำทุกคน นี่ โอ้ปั่นกัน ก็ได้พอซ้ำนี้แหละ
ได้พอซ้ำพี่น้อง
นี่ของเบาอิ่มเพิ่น
หมาหน่อย
เอาคลิปนี้ก็บ่มีเพื่อลายทุกคนนะ สิได้ขอจบคลิปลงซ้ำนี้แหละไปหา กินข้าวกินน้ำก่อนมานี้ก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแล้ว ตอนให้กินก็ ที่ขอจบคลิปลงซ้ำนี้ก่อนทุกคนคลิปหน้าพบพอกันไหม